น้อมกราบ นมัสการ ท่านสมณะทุกรูปน้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว น้อมกราบคารวะครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าก็ขอโอกาสมาส่งการบ้านเรื่อง ข้าวหลามเป็นเหตุ ให้เห็นกิเลสในใจค่ะ ก็คือ ช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่แหละค่ะป้าก็ได้ไป สั่งซื้อข้าวหลาม จากบ้านเก่า ที่เคยอยู่มาตอนเป็นเด็กอะค่ะ ได้ไปร่วมงานศพแล้วก็ไปชิมข้าวหลามเขาอร่อยก็เลย รสดีอะค่ะก็เลย อยากจะเอามาฝากเอามาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเด็กๆที่ร้านแล้วก็พี่น้องอะค่ะ ก็เลยสั่งข้าวหลามมาแต่ก่อน เราก็จะใช้ ขนมเปี๊ยะอะค่ะขนมอะค่ะนั่นแหละเขาก็จะมีไข่มีอะไรประมาณนั้นนะคะปีนี้ก็เลย เอาข้าวหลามน่าจะดีก็สั่งมาแล้วพอได้มาแล้วอ่ะ เราก็จะมาแบ่งปันแกะใส่บาตรตอนที่เห็นข้าวหลามที่แรกอ่ะที่เห็นกิเลสก็คือ วันแรกที่เราซื้อมาเราซื้ออีกร้านนึงเขาก็จะรูปทรงสวยรูปลักษณ์สวยเปลือกสวยปอกสวย มันเหมาะที่จะเป็นของขวัญ แล้วพอที่ได้มานี่ได้จากที่ อีกที่หนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน แต่ตอนเป็นเด็กแล้วทีนี้ก็จะมีความรีบร้อน ประมาณ ปอกไม่เรียบร้อย เผาก็ตรงโคนมันไหม้ เนื้อข้าวหลามก็ไม่ติดเยื่อ แกะออกมามันก็จะเป็นไม่เป็นแท่ง นี่ค่ะที่ทำให้เห็นตัวนี้ว่าโอ้ เราเห็นแล้วเราแบบ ตอนเห็นที่แรกทำไม มันมีตัวกิเลสตัวไปว่าเขาในใจอะค่ะคุณรู้ว่า ทำไมเขาทำไม่เรียบร้อยทำไม มันเขาก็รู้ว่าเราจะเอามาฝากอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นเรามันมีข้อเปรียบเทียบค่ะถ้าเป็นเราเรารู้ว่าเราจะเอามาฝากเนี่ยหรือว่าเราจะขายเป็นของฝาก เราก็จะทำให้มันดูดีหน่อยนึงอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้ก็เลยสวนกิเลสมันไปว่า ข้าวหลามน่ะเนื้อข้างในเนี่ยเขาดีอยู่แล้วมันก็มีข้าวที่เป็นประโยชน์หวานมันเค็มมันก็ใช้ได้แล้วก็ ทำให้อิ่มท้องทำอะไรทำให้แบบ มันไม่ใช่ว่าเราจะมาเอา รูปสวยทรงสวย ของที่ดีๆสวยแต่ข้างนอกอะข้างในไม่มี ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้เขา ก็ณตอนนี้เราได้อย่างนี้คนที่จะรับได้อย่างนี้ตอนแรกมันคิดจะไม่เอาไปให้อะค่ะ ได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว ก็บอกกิเลสตัวนี้แกอย่ามาประมาณว่า อะไรนะที่มันมาทำให้เราเขวอะ เราตั้งใจที่จะให้เราก็ให้ในสิ่งที่มันไม่ได้เบียดเบียน ชีวิตสัตว์ชีวิตผู้อื่นหรืออะไรที่มันแพงเกินไป อะไรประมาณนี้ค่ะคุณรู้ แต่ที่มาส่ง ตัวนี้คือป้ายังมีกิเลสตัวข้อเปรียบเทียบอะค่ะคุณรู้ มันเหมือนอยากให้คุณรู้ให้ปัญญาว่า ป้าจะเป็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆตอนนี้คือพอเห็นอะไรที่เป็นอย่างนี้แล้วมันจะไปนึกว่าเขาในใจอะค่ะว่า ถ้าเป็นเรา เราจะทำให้ดีเราก็จะได้มีลูกค้าเขาก็จะได้สั่งปีต่อไป ว่ามันเป็นของที่ว่าทำเรียบร้อย จัดสรรหาสิ่งที่มันเป็นแบบเหมือนวัตถุอะให้มันออกมาดีอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้แล้วก็มันไปนึกที่มาว่าตัวเองที่จะเอามาบอกคุณรู้นี่คือนึกที่ว่า เขาถึงได้ยัง ไม่พอใช้พอกินอยู่อย่างนี้อะค่ะคุณรู้ เนี่ยกิเลสป้าตัวเนี้ยค่ะ ที่มันมีอยู่ในใจอะค่ะคุณรู้ เพราะว่าเขาไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้เขานึกไม่ถึงแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาประมาณเนี้ยค่ะ
เอาดี เอาดีแล้วนะคะนี่เขาทำไม่ถูกใจใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะคุณรู้
มันไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออมันหลายครั้งแล้วนะไม่ใช่แค่ข้าวหลามนะเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรของเจ้านั้นเจ้านี้ใช่ไหมมันเกิดมาอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณรู้
มันเอาแต่ตำหนิเขาแม้มันจะทุกข์ไม่มากแต่มันก็ตำหนิเขาใช่ไหมในใจก็ได้ออกปากก็ได้ถูกเปล่า
มันมีอยู่ในใจมันชอบไปเปรียบเทียบว่าที่เขาเป็นอย่างนั้นมันเอาบอกตรงๆมันเหมือนว่าเราดีกว่าค่ะคุณรู้
นั่นไง ไอ้นักตำหนิอย่างนั้นแหละ นะคะมันไม่ได้ดั่งใจถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำเราจะทำดีกว่านั้นถูกไหม มันกำลังยกตนข่มท่านรู้ไหม
ใช่ค่ะ
ยกตนข่มท่านว่าเราดีกว่านี่มันเป็นอุปกิเลส16นะ
นี่แหละค่ะที่ว่า
แล้วเราดีกว่าเขาจริงหรือ ถ้าเราดีกว่าเขาเราจะเพ่งโทษเขาหรือ หืม นะถามกิเลสดูดิ
เนี่ยค่ะคุณ
ถ้าเราดีกว่าเขาจริงๆแล้วเราจะอุปกิเลส16แล้วเราจะเพ่งโทษเขาว่าเขาไม่เขาไม่น่าทำอย่างนี้เลยเขาควรจะทำอย่างนี้ เราจะไปเพ่งโทษเราจะไปถือสาเขาหรือถ้าเราดีกว่าเขาจริงๆอ่ะ
มันค่ะคุณรู้ช่วงตอนนั้นน่ะมันคิดอย่างนี้แล้วมันคิดไม่ออกแล้วว่าเป็นอุปกิเลส16อ่ะแล้วทีนี้พอมันเป็นตอนตี
อืม อืม
ตี สี่ครึ่งกับตีห้าที่ป้ามาปอกข้าวหลามแล้วป้าเห็นนะ แล้วทีนี้
อืม
พอป้าปอกเสร็จที่จะใส่บาตรแล้วทีนี้ป้าก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปฟังโรงเรียนอ่ะพอดีเลย ไปฟังโรงเรียนของหนูอ่ะที่คุณลูกขวัญให้ปัญญาที่ยังไม่ไลฟ์อ่ะ ที่ยังไม่ไลฟ์อ่ะ ป้าก็เลยอ๋อ อันนี้สภาวะป้านะ อ๋ออีตอนที่เราอยู่คนเดียวอ่ะคุณรู้ เราตำหนิตำหนิตำหนิจนปอกข้าวหลามเสร็จอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่ามันเป็น ตัวกิเลสอ่ะ มันรู้แต่จะตำหนิเขาอย่างเดียวเลยแล้วพอขึ้นไปฟัง ครูรู้ฟังหมู่กลุ่มอ่ะมันก็เลยแวบขึ้นมาโอ้ นี่ถ้าเราไม่มีสภาวะหรือว่าไม่มีครูรู้ไม่มีโรงเรียนไม่มีที่เราได้เข้าเขาเรียกเข้าประชุมอะเนาะเข้าอปริหาธรรมตอนเช้าทุกเช้าเนี่ยเราจะไม่แวบ มันสะดุดอะไม่แวบเข้ามาในใจว่าเอ้านี่มันเป็นตัวที่ครูรู้พูดนี่แหละว่ามันเราไปเพ่งโทษเขาซะแล้วแม้แต่ในใจประมาณนี้ค่ะครูรู้
อันนี้แหละที่อาจารย์หมอเขียวสอนกูถูกมึงผิดน่ะ เห็นไหม
อืมค่ะ
กูถูกมึงผิดกูดีมึงแย่เนี่ยมึงเหมือนกันแหละ นะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะการมานะถือดีอวดดี ว่าเรามีดีกว่าด้วยถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำเห็นไหม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเอ้าก็ดีแล้วที่ป้าสมใจอ่านออกแล้วเอามาส่ง ดังนั้นเนี่ยโอ้ยดีแล้วที่เขาทำไม่สมบูรณ์น่ะ ดีแล้วที่เขาไม่ทำไม่สมบูรณ์จะได้ขัดใจป้าสมใจจะได้เห็นกิเลสไง ถ้าเขาทำสมบูรณ์มันก็ตามใจป้าสมใจก็งดงามป้าสมใจก็ได้ดั่งใจอะดิ
ค่ะ
ดีแล้วขัดใจกันเนี่ยขัดใจกิเลสบ้าง ดังนั้นโอ้ยข้าวหลามนะ เขากว่าเขาจะเผากว่าเขาจะทำได้นั่นคือความตั้งใจของเขามันขี้เหร่บ้างมันงามบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก นะคะเขากินเนื้อในมัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปแบ่งปันหรือแจกลูกน้องหรือแจกคนข้างๆที่เราจะไปแบ่งปันใช่ไหม
ค่ะ
สาระเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ข้าวหลามหรอก สาระคือน้ำใจ ของป้าสมใจที่จะไปแบ่งปันมันอยู่ที่ตรงนั้น นะคะดังนั้นเนี่ยพอคนรับเนี่ยเขารับด้วยน้ำใจ พอเขารับด้วยน้ำใจเนี่ย ข้าวหลามเขาก็รู้อยู่แล้วงามบ้างไม่งามบ้างก็ไม่ถือสาหรอก มันดำบ้างไม่ดำบ้างมันเป็นธรรมดา แต่น้ำใจที่ป้าสมใจหยิบยื่นให้เนี่ยมันมีคุณค่ายิ่งกว่าข้าวหลามอีกจะบอกให้ แน่กิเลสมันไม่รู้ซะแล้วมันไปดูแต่วัตถุ มันไปดูแต่ข้าวหลามว่าขี้เหร่ไม่สวยเหมือนเจ้านั้นเลยอะ ไม่น่าเลยถ้าเราจะไม่ทำเห็นไหม มันไปดูถูกคุณค่าของวัตถุเห็นไหม
ค่ะ
มันไปดูถูกคุณค่าของวัตถุหรือดูถูกคุณค่าของรูปลักษณ์ภายนอก
อืม อืม
นะคะว่าภายนอกไม่สวยเห็นไหมมันติดรูปสวยเห็นไหม เอาอันไม่สวยไปแบ่งปันเพื่อนไม่ได้ไง
ค่ะคุณรู้ อืมตอนแรก
เอาอัน
มันไม่ได้มันไม่อยากเลย
ขี้เหร่ไปแบ่งปันเพื่อนไม่ได้ไงจะได้ล้างโลกธรรมด้วยเห็นเปล่าเขาเอาของดีมาให้นะเอาอันขี้เหร่ไปแบ่งปันเพื่อนได้จะได้ล้างโลกธรรมติดสวยติดงาม เข้าใจไหมโลกธรรมเนี่ย ถ้าเขาไม่ชมเฮ้ยทำไมเอาข้าวหลามขี้เหร่มาถ้าเขาไม่ชมก็จะได้ของดีไง จะได้ล้างโลกธรรมเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะครูรู้
มีเรื่องไหนไม่ดีบ้างเนี่ยเอา
แล้ว แล้ว แล้วป้าจะแก้ยังไงอะตัวป้าเนี่ยมันยังมีอยู่อันนี้ยังมีอยู่ในใจเหมือนป้านี่แหละชอบเปรียบเทียบตัวเอง ตลอดเลย
ป้าก็ต้องสอนมันเนี่ยเห็นไหม
มันก็ เออ
ป้าก็ต้องสอนมันมันบอกว่าโอ๊ยถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำแบบนี้
เออ อืม
ถ้าเป็นเราเนี่ยเหมือนข้าวหลามมาแทนที่จะทำงามๆนะครั้งต่อไปเราจะได้สั่งอีกหรือจะได้ขายได้เห็นไหม ถ้าเป็นเราเราจะทำแบบนี้แต่เขาทำมาแบบนั้น
จ้ะ จ้ะ
กิเลสเอ้ยแล้วไง นะท่านทำมาแบบนั้นนะเองไปเผาไปย่างเองเองทำได้ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ทำได้ไหมให้ไปปิ้งไปย่างไปเผามีความอดทนพอไหม
ไม่ได้อะเวลาไม่พอแล้วก็ไม่อดทนพอค่ะ
เห็นไหมท่านอุตส่าห์อดทนนะคนทำข้าวหลามเนี่ยอดทนนะต้องไปตัดกระบอกไม้ไผ่ก็ไม่ได้ยะไม่ได้ง่ายนะตัดมาเสร็จต้องมาเตรียมข้าวเหนียวต้องมาก่อไฟต้องมาเผา มันไม่ใช่กิจกรรมที่ทำง่ายนะท่านอุตส่าห์ทำมาให้เรา ถ้าตัดเรื่องเงินเรื่องทองออกไปนะ ถ้าตัดเรื่องเงินเรื่องทองออกไปเห็นไหม เราเอาเงินไปแลกมาแต่ท่านเอาของมาให้เราได้กินได้ใช้ แม้มันจะขี้เหร่บ้างนิดๆหน่อยๆเป็นไงตัดเรื่องเงินเรื่องทองออกไป ตัดเรื่องผลประโยชน์ออกไป แต่เราได้กินได้ใช้ข้าวหลามจากที่ท่านแบ่งปันมาให้หรือท่านมาขายให้เราเนี่ย มีคุณค่าไหม
มีคุณค่าเราควรจะขอบคุณเขาด้วยเนาะ
เราควรจะขอบคุณเขาที่เขาเสียสละทำมาให้กินนะคะแต่ประเด็นคือเราถือว่าเรามีเงินซื้อแลกมาไง
ค่ะ แล้วมันก็
เราถือว่าเราเอาเงินซื้อมามันจึงทิ้งตีทิ้งคุณค่านี้
ค่ะ
แต่ถ้าเราตี
อืม
เราไม่ให้คุณค่าของเงิน นะคะเราลองเอาเงินออกไปเงินไม่ได้มีคุณค่าอะไร แต่เงินเรายังต้องจ่ายนั่นแหละแต่เราไม่ให้คุณค่าของเงินแต่มันคือน้ำใจที่ท่านย่างข้าวหลามมาให้และท่านเอามาส่งเรา นะคะนี่คือน้ำใจที่ท่านเอามาให้ เป็นไง คุณค่ายิ่งใหญ่ไหมเนี่ย ให้ไปย่างเอ
โอ้
งทำได้ไหมอ่ะ
ยิ่ง ยิ่งใหญ่ค่ะใช้ความเพียรมากเลยต้องเฝ้าไฟต้องอะไรต้องระวังอะไรหลายๆเรื่องราวใช้เวลามากกว่าจะได้มา มีคุณค่าค่ะคุณรู้
ใช่แล้วมัน เราควรจะอนุโมทนาสาธุกับอาชีพที่สัมมาของท่านด้วยเห็นไหมท่านทำอาชีพสัมมาเห็นไหม
ใช่ค่ะไม่เบียดเบียนชีวิตใครด้วยแล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ
เออ อาชีพก็สัมมาเห็นไหมของก็ดีเนี่ยมีถั่ว มีถั่วมีกะทิมีข้าวเหนียวเห็นไหมเป็นของบริสุทธิ์ที่กินก็ดี แต่ไม่ได้เสียหายอะไรอาชีพก็สัมมา และทำก็ลำบากท่านอุตส่าห์เอามาส่งและมาให้เราเนี่ยถ้าตัดเรื่องเงินเรื่องทองออกไปเนี่ยจะต้องอนุโมทนาสาธุกับคอมและขอบคุณท่านด้วยซ้ำขี้เหร่บ้างเล็กๆน้อยๆเองสวยมากเลยนักหรือไงฮะสิ่งที่เองทำมาทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงาม perfect หมดหรือไง
ไม่หมดค่ะก็มีค่ะมีพร่องมีพลาดมีขี้เหร่
แล้วทำไมเวลาทำเรื่องบางเรื่องทำไมถึงทำออกมาขี้เหร่ทำไมไม่ทำให้งดงาม
แต่มัน มันได้เท่านี้แล้วมันก็ไม่รู้ด้วยค่ะคุณรู้มันไม่มีปัญญาค่ะมันยังโง่อยู่
เห็นไหม เชื่อไหมคนบนโลกใบนี้ใครๆก็ชอบอันที่เรียบร้อยงดงามสวยงามใครๆก็ชอบแบบนี้ไหมหรือมีขนาดเลือก
อืม
ของยังชอบที่สวยสวยสมบูรณ์ครบงดงามถูกไหมอ่ะหรือว่าใครเวลาเลือกของหรือซื้อของใครชอบอันขี้เหร่ ฮะ
เรียกอันสมบูรณ์ค่ะ
ถามจริง เวลาหยิบกล้วยที่อยู่ในศูนย์หรือว่าตักอาหารเนี่ยหรืออะไรก็ช่างนะคะหรือซื้อของเนี่ยเป็นไงอ่ะหยิบอันขี้เหร่ที่สุดไหมหรือว่าขออันดีที่สุด เอาความจริงดิ
อันดีที่สุด ความจริงอันดีที่สุดค่ะแต่พอระลึกได้ก็อิยั้งมือไปเอาอันกลางๆค่ะ
เห็นไหมอันดีที่สุดแต่ถ้ายั้งมือได้ไปเอาอันกลางๆไปหยิบอันขี้เหร่ที่สุดหยิบไหม
ไม่หยิบค่ะ
นั่นไง คนทั่วไปเนี่ยโดยรวมแล้วหรือว่าคนอื่นหยิบอันขี้เหร่ที่สุดไหมเนี่ยดูในเรตติ้งในห้องนี้หน่อยดิ
ไม่หยิบค่ะ
ไม่หยิบค่ะ
น้องแพมกับ ไม่ มีไหม นี่คือคนทั่วไปนะคะคนทั่วไปก็จะเลือกอันที่
อนายครับ รู้
ว่าไงคะเชิญ
อนายเคยไปหยิบกล้วยที่ชั้นแล้วจิตอาสาท่านหนึ่งบอกว่า พอนายหยิบมาคือนายพยายามหยิบลูกที่ขี้เหร่ที่สุดใช่ไหม ในนั้นนะ พอทีนี้เอามาเล่าให้หมู่ฟัง จิตอาสาท่านนั้นไปหากล้วยที่ขี้เหร่กว่าของอนายครับมาให้แล้วก็บอกว่าเป็นจิตอาสาทำไมกินของดี โดนว่าครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ขี้เหร่กว่านี้ก็มีครับ
ขอบคุณค่ะดังนั้นไม่ได้เยอะหรอกนะคนที่กินของที่ไม่สมบูรณ์หรือขี้เหร่เนี่ยไม่ได้มีเยอะหรอกส่วนมากคนทั่วไปนะคะอยากจะได้อะไรที่สมบูรณ์งดงามเรียบร้อยทั้งนั้นแหละ ย่างข้าวหลามก็เหมือนกันถ้าเป็นไปได้ท่านก็อยากจะย่างให้มันไม่ไหม้ หมายถึงย่างออกมางดงามเหมือนกันแหละอะไรก็ตามเหมือนที่ป้าสมใจทำนั่นแหละก็อยากทำเอาให้ออกมาสมบูรณ์เท่าที่ทำได้ แต่ในเมื่อมันทำออกมาแล้วมันจำนวนมันได้เท่านั้นเหมือนที่ป้าสมใจพูดนั่นแหละเขาทำได้เท่านั้น เท่านั้นก็ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วเหมือนป้าสมใจทำบางเรื่องที่มันพร่องๆอยู่แต่มันดีที่สุดสำหรับป้าสมใจแล้วแหละเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณลุ
และเข้าใจคนย่างข้าวหลามยัง
เออเข้าใจแล้วค่ะคุณลุเข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วย่างมาขายด้วย เขาก็อยากขายอันงามๆเหมือนกันแหละเชื่อไหมหรือเขาอยากขายอันขี้เหร่
เขาอยากขายอันงามๆนั่นแหละค่ะแต่เขาก็ ทำได้เท่านั้นนะคะ
มันทำได้เท่านั้นนะคะดังนั้นของซื้อของขายใครจะเอาของขี้เหร่ไปขายแล้ว มันเขาก็อยากจะขายของงามๆได้ทั้งนั้นแหละแต่มันทำได้เท่านั้นทีนี้ย้อนดูของตัวเองย้อนดูของป้าสมใจเหมือนกัน ที่เราทำอันไหนไม่สมบูรณ์เราทำได้เท่านั้นแหละถ้าเราเข้าใจตัวเอง เราจะเข้าใจคนย่างข้าวหลาม และเราจะเข้าใจคนอื่นๆที่ป้าสมใจไปเที่ยวตำหนิเขาในใจน่ะ เห็นไหมเราเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นไหม
ค่ะ
กิเลสว่าไง
เข้าใจ กิเลสมันเข้าใจแล้วค่ะครูรู้
ถ้ากิเลสมันไม่เข้าใจนะบอกมันนะเองไปทำให้สมบูรณ์ทุกเรื่องเลยนะ อันไหนก็ช่างเองต้องทำงดงามและสมบูรณ์ทุกเรื่องเอามาฝากกิฟด้วยนะกิฟจะดูซิว่ามันจะมีพร่องลงไหมในเมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ โรคนี้พร่องอยู่เป็นนิจแต่ป้าสมใจจะทำตรงกันข้ามเอาดิ ไปทำมานะ จะได้รู้ว่าตกลงความสมบูรณ์มีจริงไหม
ไม่มีอะค่ะครูรู้ตัวเราเองเราก็ยังไม่สมบูรณ์เลยค่ะครูรู้
โอ้ยคุณลูกคะอ่อนทุกข์จังเลยอ่อนทุกข์จังเลยเมื่อไหร่
เอา
อาสมใจจะเลิกอยากได้ดีจากคนอื่นเสียทีอ่อนทุกข์จังเลยเมื่อไหร่ อาสมใจจะเลิกกิเลสตัวนี้สักทีเออเนี่ยมันคล้ายๆกันอย่างนั้น อ่อนต้องทำใจตัวเองใช่ไหม อ่อนต้องมาล้างการอยากได้สุขที่อาสมใจ เลิกอยากได้ดีจากผู้อื่นใช่ไหม มันคล้ายๆอย่างนั้นแหละเราต้องทำที่ใจของเรานั่นแหละอาสมใจ ไอ้ที่มันขี้เหร่ที่สุดก็คือไอ้ตัวกิเลสที่อยู่ในใจเรานี่แหละ
นะคะ ค่ะครูรู้
ใช่ไหม เออไอ้ข้าวหลามที่ว่าขี้เหร่แต่มันไม่ขี้เหร่เท่าไอ้เจ้ากิเลสที่อยู่ในใจเราเพราะมันไม่ทำให้เราทุกข์ ถึงมันจะขี้เหร่ยังไงมันก็ไม่ได้ทำให้เราทุกข์แต่ไอ้ตัวกิเลสที่อยู่ในใจเรานี่สิ เนี่ย
มันก็เห็นบ้างแล้วล่ะค่ะคุณรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้แต่ก่อนนะเราไม่เห็นไงคะคุณรู้เราก็เหมือนจะนี่แหละ
ตาดีขึ้นเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมแล้วงั้นข้าวหลามตัวนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจไหมฮะ
ถือดี ค่ะ แล้วที่ น่าดีใจน่าขอบคุณค่ะ
เออนั่นแหละ
แต่ทีนี้
ดีสุดๆ
แต่ทีนี้เราอ่ะยังไม่ได้แบบสวนแบบสอนให้มันถึงแบบที่ครูรุพาทำอะค่ะครูรุ ถ้าเราไม่เอามาเล่านะเราก็เห็นแล้วล่ะแล้วมันก็จบไปแล้วแต่มันยังไม่จบข้างในที่ว่า เราไม่ได้สอนไงเราผ่านแวบ แวบไปเนี่ย แล้วเราก็จบไปแล้วแต่เราไม่ได้สอนนะเดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็จะมีอีกคือมันมีอยู่ในใจป้าไง มันมีอยู่เขาเรียกอะไรเหมือนเรายังไม่ได้ล้างแล้วมันมีเหมือนอยู่ใน ในที่เราถือดีไงเขาเรียกอะไรเนี่ยที่คุณรู้บอกนี่แหละว่าเราอวดดีอวดดีอะค่ะแต่มันมีอยู่ในใจอะค่ะก็เลย
นั่นแหละเรามีแล้วเราก็เอามาสำรวมเท่านั้นเองเราก็เอามาล้างก็พิจารณาล้างมันไปอะค่ะพิจารณาล้างไปเอ๊ะคิดแบบนี้นี่เราคิดให้ตัวเองทุกข์นี่เราคิดไม่ดีนี่
เออ ค่ะ
เออเราก็ได้เอามาล้างไงนี่ไงเราก็ดีแล้วตาเราก็ดีขึ้นเนี่ยฮะตาเราก็เห็นถ้าเห็นกิเลสแล้วหมายถึงว่าเราเห็นโจรแล้วอะ
ค่ะ
เราก็จับโจรเท่านั้นแหละ
อืม
เออมันก็จบตรงนั้นแหละ <laughs> เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วนะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะครู กราบขอบพระคุณค่ะครู
อ้าวสาธุค่ะขอบคุณค่ะดังนั้นอ้าวป้าสมใจโจทย์นี้ป้าสมใจก็ค่อยๆไปสอนมันเวลาเจอกิเลสมันขึ้นอีกก็สอนมันขยันสอนมันหน่อย เองนะดีนักหรือไงสมบูรณ์นักหรือไงเที่ยวตำหนิชาวบ้านเขาน่ะ เออถ้าสมบูรณ์
<laughs> ค่ะ
และงดงามจริงๆอะ ทำไมเที่ยวกัดแต่เพื่อนอยู่ฮะถามมันดูดิ สมบูรณ์จริงๆจะต้องสมบูรณ์ในตัวจะได้ไม่จะต้องไม่ต้องไปกัดเพื่อนดิ
จ้ะ
สมบูรณ์งดงามในตัวเอง อันนี้เองเที่ยวไปกัดคนนั้นกัดคนนี้ในใจอยู่ว่าเขาตำหนิเขาอยู่นั่นแหละ ตกลงเองสมบูรณ์หรือว่าเองขี้เหร่เองแหว่งกันแน่เนี่ยเองแหว่งเปล่า
แหว่งค่ะยังขี้เหร่อยู่ค่ะ
ถ้าได้กัดเพื่อนแล้ว เออถ้าได้กัดเพื่อนแล้วเติมเต็มชีวิตว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
<laughs> มีแต่ไอ้นี่ลงไปค่ะคุณรู้ถ้าได้กลับแล้วอ่ะมีแต่เอาเศร้าหมองเพียรเพิ่มทุกข์ไปอะค่ะคุณรู้ ค่ะมันไม่ได้เพียรพ้นทุกข์แล้วค่ะ
เออสอนมันหน่อย
อ่าเขาก็พอเข้าใจอะค่ะคุณรู้
สอนมันหน่อยสอนมันแล้วก็ด่ามันบ้าง ดังนั้นกิเลสมันจะยังไม่หายนะแต่
อืมมัน คุณรู้มันด่ากิเลสไม่ค่อยเป็นนะคะคุณรู้
ว่า
มันติดอะไรมาก็ไม่รู้มันติดเฉยติดเฉยรู้แล้วรู้เฉยรู้เฉยจน
เอาแล้วบอกให้ฝึกไง
อะไรอะมันไม่ค่อยจะด่า
ก็ฝึกเฉยไง เวลาเจอกิเลสก็ฝึกเฉยไม่พูดไม่จาฝึกเฉยไม่ใช่ฝึกเฉยอย่างเดียวนะฝึกทุกข์ด้วยนะ
เออ
ฝึกคิดให้ทุกข์คิดให้ทุกข์นี่ฝึกเก่งไหมเนี่ยคิดให้ทุกข์เนี่ย
ค่ะ เก่งค่ะคุณโลเก่งเก่งมากเลยได้ที่หนึ่งเลยแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว
มันชำนาญการไงเข้าใจไหม ดังนั้นฝึกใหม่ถึงบอกไงเวลาเจอกิเลสเอ้ากิเลสมันคิดอย่างนี้
ค่ะ
เราฟังธรรมะมามากเราจะเอาอะไรมาสอนมันฝึกดึงปัญญามาสอนมัน ฝึกนะในโรงเรียนของหนูเราให้ฝึก สอนไม่เป็นพูดไม่เป็นก็ฝึก ฝึกเอา พอฝึกบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะเป็นเข้าใจไหม ฝึกบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะเก่งขึ้นเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจ
แต่เล่นไม่ฝึกไม่ฝึกแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่เก่งและกรรมปัจจุบันได้ฝึกหรือยัง
ยังค่ะ ทำน้อยค่ะ
นั่นไง ทำน้อยก็แปลว่าเราควรจะทำให้มากขึ้นฝึกเอาในโรงเรียนของหนูนี่แหละ ไปฝึกที่อื่นเดี๋ยวเขาเตะให้เลยเดี๋ยวมาฝึกที่นี่ โรงเรียนของหนูเปิดโอกาสให้ฝึกเห็นไหม เวลาคนนั้นคนนี้ส่งกิเลสนะเราฝึกดูดิเราจะเติมเขายังไงวะ
ค่ะ
เราจะเติมตัวเองยังไงเราจะเติมเพื่อนยังไงฝึกไปเถอะ เติมผิดเติมถูก สอนผิดสอนถูกช่างหัวมันให้ได้ฝึก เดี๋ยวถ้าสอนผิดเดี๋ยวในตรงนี้เขาก็บอกเองแหละโอ้อันนี้ยังไม่ถูกต้องนะควรจะเป็นอย่างนี้ ส่วนเวลาสอนกิเลสนะสอนไปเถอะ สอนผิดสอนถูกไม่เป็นไรให้ได้สอนมันก่อน สอนแล้วเอามาส่งพอมาส่งปุ๊บเดี๋ยวก็รู้เองว่าสอนผิดสอนถูก ก็จะได้ความถูกต้องจากพี่น้องและหมู่กลุ่มบอกไปเองเลย ดังนั้นอยากได้อันไหนจงฝึกอันนั้น นะคะไอ้ที่นิ่งเฉยไม่พูดไม่จาให้แต่กิเลสงับคอเราน่ะ แล้วคิดแต่ทำทุกข์นะไม่ใช่ไม่ฝึกนั่นน่ะ ฝึกคิดทุกข์ไง ฝึกคิดทุกข์ครั้งที่หนึ่งฝึกคิดทุกข์ครั้งที่สอง ฝึกคิดแต่ทุกข์อยู่นั่นแหละจนชำนาญการ อย่าบอกว่าไม่ฝึกนะคุณได้ฝึกมันเข้าไปเสียแล้ว เป็นไงอ่ะคุณภูมิใจไหมกับสิ่งที่คุณฝึกอ่ะ ฮะ
ไม่ค่ะไม่ภูมิใจค่ะ
เอาใหม่ดิป้าสมใจ ไปฝึกอะไรอันนั้น
ค่ะ
มาฝึกใหม่นี่มาฝึกโอ้นี่มาฝึกส่งกันบ้าน แล้วครูลูกบอกให้ไปวิตกวิจารณ์ กิเลสบอกอย่างนี้แล้วเราจะสอนกิเลสยังไงฝึกมาฝึกอันนี้ ฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวก็ดีขึ้นเข้าใจไหม คนอื่นดี
เข้าใจแล้วค่ะคุณลูก
คนอื่นดีขึ้นได้แล้วทำไมเราจะพัฒนาไม่ได้ เน่กรรมอดีตกรรมอนาคตกับกรรมปัจจุบันกรรมไหนสำคัญที่สุด
ตามปัจจุบันค่ะ
กรรมปัจจุบันสำคัญที่สุดดังนั้นฝึกไปเถอะเพื่อนฝึกได้ทำไมเราจะฝึกไม่ได้ เพื่อนพัฒนาได้ทำไมเราจะพัฒนาไม่ได้ ในเมื่อมนุษย์ถูกออกแบบมาให้พัฒนาตัวเองได้ นะคะไม่งั้นเขาจะเรียกมนุษย์ผู้สุด ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่สุดหรือ ประเสริฐที่สุดเพราะสามารถพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้พัฒนาพ้นทุกข์ได้เป็นเรื่องๆไป ดังนั้นเอ้าก้าวต่อไปประสมใจใครจะคุยด้วยหรือส่งกำลังใจเชิญค่ะ
ขอบพระคุณครูรุและพี่น้องทุกท่านค่ะ จะฝึกไปด้วยกันค่ะ
ค่ะเพียรพ้นทุกข์ต่อไปค่ะอาสมใจสู้ๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะพี่คุณลูกโต
เป็นกำลังใจให้ครับ
ส่งกำลังใจให้อาสมใจด้วยค่ะสู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องสมใจนะคะสู้ๆค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ส่งกำลังใจให้ป้าสมใจค่ะ
คุณค่ะป้าแอด ขอบพระคุณค่ะอาผิง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านค่ะครูรุไปต่อได้แล้วค่ะ
อนุโมทนากับอาสมใจด้วยค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องปุ้ย
ส่งกำลังใจให้สมใจนะจ๊ะสู้ๆจ้า
ส่งกำลังใจป้าสมใจค่ะ
ขอบพระคุณครูรุ ขอบคุณค่ะน้องแพม
สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะอาภารัตน์ สู้ไปด้วยกันค่ะมีกำลังใจบึ้มๆจะไปฝึกต่อค่ะครูรุ